Easy go.
อ้าวคนงานทุกคน เตรียมรับมือการก่อสร้างให้ดี เพราะงานนี้เป็นงานสุดฝีมือที่เราจะสร้างสรรค์สะพานให้รถไฟสามารถวิ่งข้ามได้ ไปกันเลย เอาละครับพอมาด่านแรกนะครับนอกจากจะเป็นคู่มือการบอกนะครับว่าเฮาควรสร้างสะพานจังไหนครับนี่คือการสร้างสะพานที่ถูกต้องครับทุกคน ส่วนฝั่งขวามือเป็นฝั่งที่บ่ถูกต้องครับทุกคน แต่ว่าฝั่งซ้ายมือนี่เป็นการสร้างสะพานที่ถูกต้องเอาเป็นว่าเฮามาลองสร้างกันเลยดีกว่าทุกคน เราจะเห็นได้ว่าอันนี้ผมสร้างไปก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับนอกจากจะเป็นการสร้างแบบสร้างฐานรากฐานมันก่อนครับทุกคนเอามาลองกันเลยดีกว่านะฮะรากฐานมันต้องมีความแข็งแรง ว้าวมีการสร้างสะพานใหม่งั้นเหรอโอ้โหสุดยอด และแล้วก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าใครอยาก restart เบิงความเปลี่ยนแปลงหรือเบิงขอปรับปรุงก็สามารถกดได้ตรงนี้นะครับเนาะก็จะสามารถ replay ได้ครับทุกคน แสดงว่าเกมนี้สุดยอดครับมีหลายด่านพร้อมครับทุกคน ตั้งแต่ด่าน1ถึงด่าน15ครับทุกคน ระดับความยากก็สิยากขึ้นเรื่อยๆครับ เอาละครับมาด่านต่อไปโอ้โหอันนี้เป็นผมประสานไว้ก่อนหน้านั้นแล้วครับทุกคนมาลองสร้างรากฐานก่อนเลยขั้นแรกเขาต้องวางการระยะดีๆครับว่ารากฐานของมันนี่ที่สัมผัสกับพื้นได้บ่ครับทุกคนนี่ครับวิธีการสร้างครับทุกคนเขาก็ต้องกะระยะนะครับเนาะว่าเขาจะต้องวางไว้หม่องใดครับฝั่งข้างเทิงก็จะเป็นอุปกรณ์ การสร้างของเขาครับส่วนฝั่งเครื่องมือนี่ก็จะเป็นการถอนเครื่องมือครับอย่างเช่นเฮาสิลบตรงนี้เฮาก็สามารถลบออกได้ครับทุกคน ขั้นตอนง่ายๆเองเอาเป็นว่าเรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวมาเสืบต่อเสืบต่อได้อยู่ไปกันเลยนะจ๊ะ ว้าวโอ้โหมีการโยกเยกนิดนึงโครงเกรงอยู่ในไม่ใช่ย่อยนะจ๊ะโอ้โหเสียวเหมือนกันนะเสียวกีเหมือนกันนะจ๊ะโอ้โหผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยยูฮู มาด่านต่อไปเป็นด่านที่ยังไม่ได้มั่นคงสักเท่าไหร่นะฮะก็กดไปเลยสิครับโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะรอดเดี๋ยวจะรอดมาดูกัน โครงเคลงโครงเคลงว้าวว้าวสะพานนี้มันจะขาดไปเนี่ย ปากหมาปากหมาอยาอยาโอ้โห รอดไปได้ ควรปรับปรุงตรงนี้นะฮะเพราะว่ามันมีการแบบโยกย้ายนิดนึงนะฮะ เอาละครับมาด่านต่อไปเป็นด่านที่ผมสร้างไปก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะ มาดูกันเลยนะฮะว่า ด่านแต่ละด่านนี้มันจะผ่านไปได้ไหมนะฮะโอ้โหด่านนี้มีแค่2ขบวนเองทุกคน2ตู้ครับ จะผ่านไปได้บ่โอ้โหผ่านไปได้เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนสะพานก็จะมีการโคลงเคลงนิดนึงครับทุกคน มาด่านต่อไปกันเลย ด่านนี้อุปกรณ์ของเฮาก็จะมีความยาวความเยอะที่สุดครับเพราะว่ามันต้องได้ใช้สะพานหลายที่สุดครับก็จะเห็นได้ว่าขบวนรถไฟก็จะมีความหลายขึ้นเรื่อยๆครับ โคลงเคลงนิดนึง โอ้โหกระตุกกระตุกว้าวทำให้เสียมกันนะคะเนี่ย เรียบร้อยครับทุกคน อยากสิบอกอยู่ครับ ด่านแต่ละด่านผมเล่นผมสร้างมาไว้แล้วนะครับเนาะ ก็คือผมสร้างไว้ก่อนหน้านั้นแล้วครับ ผมก็แค่ให้ทุกคนมาเบิ่งซื่อนะครับเนาะว่ารถไฟนี่มันสิสามารถข้ามสะพานได้บ่ เอาเป็นว่าสะพานนี้มาลองกันเบิ่งกันเลยดีกว่า ในการสร้างครั้งแรกของผมครับ ตรงฐานตรงกลางมันสิสร้างยากที่สุดครับ เพราะว่ามันมีความสลับซับซ้อน เราก็จะต้องสร้างไขว้กันจักหน่อย ด่านนี้นะครับเนาะก็สิเป็นขบวนหลายขบวนครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าขบวนครับทุกคน ถือซะว่ามีความหนักความหนาพร้อมครับ ฉะนั้นสะพานเราต้องสร้างให้มันมั่นคงแข็งแรงครับทุกคน เอาละครับ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย หุบเหวลึก ลึก 1,000 เมตร โอ้โห เกินไป มาด่านต่อไป ด่านขรุขระเหมือนกันนะด่านเนี้ย ด่านนี้ครับ อยากจะบอกครับทุกคน เป็นด่านที่สร้างยากที่สุดครับ ทั้งหมดนี้เนาะ มันก็อุปกรณ์บ่ค่อยพอเนาะ ก็อยากให้มันแบบพอ อันนี้น่าจะผ่านได้อยู่ครับทุกคน ก็ต้องลุ้น ลุ้นหม่องนี้ละครับ นี่ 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 เอ้ย เอ้ย โอ้โห เสียวเหมือนกันนะคะ รีบไปค่ะ รีบไป โอ้โห ผ่านครับ ผ่านครับ ฮู้ เอาละครับ อย่ารีรอ ไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่า ด่านนี้ครับ แฮ่งเล่นไปเรื่อยก็สิมีการลูกเล่นหลายขึ้นเรื่อยๆครับ อย่างเช่น ด่านนี้ก็สิมีสายเคเบิลครับ ที่ยึดไว้ให้สะพานคงอยู่ได้ครับทุกคน บ่จำเป็นต้องใส่รากฐานข้างล่างครับ เฮาเพียงแค่ใส่สายเคเบิลขึงไว้ให้สะพานมันคงตัวอยู่ได้ก็เรียบร้อยครับทุกคน ไปเบิ่งกันเลยดีกว่า ด่านนี้ก็ต้องมีสายเคเบิลขึงไว้ทั้งสองด้านนะครับเนาะ คันบ่ขึงไว้ ฐานของเฮาก็สิล้มลง เอาเป็นว่า โอ้โห ไต่ ค่อยๆไต่นะฮะ ด้านนี้ผมก็เล่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ เอาละครับ ไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่า ด่านนี้ครับ จะผ่านหรือไม่ผ่านมาดูกัน กระตุก กระตุก มีกระตุกด้วย โอ้โห มีจักขบวนวะ สอง อุ๊ย สามขบวน เนี่ยจะ โอ้ ไม่ผ่านนะฮะด่านนี้ นี่แหละผมค้างด่านนี้ครับทุกคน ไปแล้วไม่รอเพื่อนแล้วรถคันนั้น โอ้โห ไปก่อนเด้อ ไม่ผ่านครับด่านนี้ กะซั้นเฮามาลองเริ่มต้นด่านนี้ครับ ปัญหามันจะอยู่ตรงฝั่งนี้ครับทุกคน คันซั้นเฮาก็มาลองกดเลยดีกว่า เฮาจะต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขหม่องนี้ครับ คันซั้นเฮาก็เฮ็ดยาวๆไปก่อนแล้วครับเนาะ ตรงนี้เฮาก็ต้องเฮ็ดขนานไปกับหม่องนี้ครับ เพื่อที่สิให้เวลารถไฟแล่นมา มันจั่งสิได้ตำพื้นหม่องนี้ครับทุกคน เฮาก็เฮ็ดยาวลงมา อันนี้ผมว่าน่าได้ครับทุกคน มาลองเบิ่งกันเลยดีกว่า ตอนนี้อุปกรณ์เฮาเหลืออยู่ที่ 4A นะครับเนาะ เอาละครับ น่าจะผ่าน เพิ่มเติมคือสายเคเบิลขึงไว้นิดๆหน่อยๆนะฮะ เอาละครับ มาลองเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าสิผ่านบ่ผ่านครับทุกคน งานนี้มาลุ้นกันนะฮะ วัดดวงคน โอ้โห ในการขี่รถไฟครั้งนี้ ขอให้ทุกคนพนมมือไว้และสวดอภิธรรมไว้รอเลยนะฮะ เพราะตอนนี้รถไฟขาดเป็นที่เรียบร้อย อ้าว ไปไม่รอกันเลย โอ้โห เรียบร้อย มันมีปัญหาตรงไหนอีกวะ เอา เดี๋ยว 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 มันมีปัญหาหม่องใดอีก อยากสิทราบค่ะ อยากสิทราบ รู้แล้วมันมีปัญหาหม่องใด เฮาแค่ต่อเติมนิดๆหน่อยๆหม่องนี้ครับทุกคน แค่ต่อเติมปึ๊บ ฮอดบ่โอ้ยบ่ฮอดวะ เดี๋ยว เรียบร้อยน่าจะผ่านครับทุกคน มาลองมือกันเลยดีกว่า แข็งแรงบ่งานนี่ฝั่งนั้นน่าจะแข็งแรงอยู่ครับทุกคนแต่ว่าฝั่งที่สำคัญที่สุดก็คือฝั่งนี้ครับน่าจะบ่แข็งแรง ผ่านบ่น่าจะผ่านอยู่ดอกครับ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ ถ้าเป็นจุดสีแดงๆครับแสดงว่า เหล็กของเฮานี่สิรับน้ำหนักได้บ่ได้ครับทุกคน เอาละครับผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วครับด่านนี้เอาละครับมาถึงด่านนี้เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่าอุปกรณ์เฮามีแค่ส่ำนี้นะครับเนาะเหล็กเฮาก็สิมีแค่จำกัดครับทุกคนเพราะว่าด่านนี้มันต้องใช้สายเคเบิลครับทุกคนขั้นแรกเฮาก็มาต่อทางรถไฟก่อนอันดับแรกครับเราจะเห็นได้ว่ามันเบิดแล้วนะครับเนาะที่เหลือก็คือมีแต่ขายทุยมีแต่ขายไปนะมีแต่สายเคเบิลครับทุกคน เอาละครับเพราะฉะนั้นเรามาทำการขึงก่อนนะจ๊ะ ชืบยืดยาวก่อนนะฮะ สายเคเบิลนี่มีความจำเป็นต่อสะพานเป็นอย่างมากครับทุกคนเพราะจะเฮ็ดให้ มันดึงสะพานไว้บ่ให้มันหลุดครับทุกคน อาจารย์ทางมาต่อกันเบิดเลยดีกว่า ซึบ รถไฟเฮาก็สิมีแค่2ขบวนเท่านั้นนะครับถ้ามีคันมีหลายขบวนมันก็สิรับน้ำหนักบ่ได้ หลังจากต่อหม้องนี้เป็นที่เรียบร้อยเราจะเห็นได้ว่าสายเคเบิลมันยังเหลือเนาะครับเนาะเฮาก็มาต่อมันอีก ซึบ ซึบ แล้วก็ซึบ โอ้มีหลายมีเยอะครับทุกคน จะรอดหรือจะร่วงมาดูกันนะฮะงานนี้ใส่ให้มันเต็มเลยพวกนี้ อันนี้ใส่แล้วอันนี้ใส่แล้วเรียบร้อยครับ เอาละครับตอนนี้เหลือ5ทุกคนว่าสิผ่านบ่ครับมาลองไปกันเลยดีกว่า น่าจะผ่านอยู่หรอกครับมาลุ้นกันนะจ๊ะ ว้าวสะพานแห่งนี้สร้างเสร็จแล้วเหรอโอ้เสียวกีเหมือนกันนะคะเสียวเสียวโอ้โหผ่านได้ไหมผ่านได้ไหมผ่านได้ไหม โอ้โห ผ่านไม่มีที่ติเรียบร้อยครับทุกคน สะพานเคเบิลของเรา มาด่านต่อไปนะฮะเป็นด่านหุบเหวลึกนะฮะโอ้โหแต่เห็นได้ว่า สะพานนี้ต้องแบบสร้างให้มันมั่นคงครับทุกคน เอามาสร้างอย่างนี้หนู สร้างกระเทิงสร้างกระเทิง นะครับทำการสร้างก่อนครับทุกคนด่านนี้เป็นด่านที่ยากที่สุดยาวที่สุดลึกที่สุดครับ ความกดดันเฮาอยู่ที่วิศวกรครับทุกคนตั้งใจทำงานดีๆนะ เรียบร้อยครับเดี๋ยว ทำการสร้างตรงนี้ก่อน น่าจะผ่านอยู่ครับทุกคนลุ้นเป็นกันอ้าวเป็นบ่ตรงอันนี้ดิ ลุ้นเป็นกันตั้งใจพร้อมกันครับ มา ซึบ จะผ่านหรือบ่ผ่านมาลุ้นกันนะฮะ ชึบอ้าวบ่ตรงอีกนี่แหละจุดสำคัญครับทุกคนเราจะต้องสร้างมันแบบ เต็มๆนี่ครับ ยาวมา ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วเรามาสร้างฝั่งนี้กันเลยดีกว่าเราสามารถซูมเขาได้ก็ได้ครับเพื่อตรวจสอบ มองได้ว่าหม้องใดที่ผิดพลาดครับทุกคน ซึบ อันนี้สามารถสี่ไขว้กันครับทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาสร้างหม่องนี้ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว ผิดพลาด ผิดพลาด สร้างตรงนี้ เออ เรียบร้อย เพิ่มเติมคือตรงนี้นิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะให้เวลารถไฟมา มันก็จะได้คล่องอยู่ตรงนี้นะฮะ เอาละครับ ตอนนี้อุปกรณ์เฮาเหลืออยู่แค่สามเองเท่านั้นนะครับเนาะ สายเคเบิลต่อเลย คือต่อ ต่อ อุ้ย จะรอดบ่เนาะ งานนี้จะรอดบ่เนาะ แค่ยังไม่เริ่มต้นนะ มันก็มีการโคลงเคลงเลยแล้ว สะพาน โอ้โห ยังไม่ได้เริ่มต้น หลุดไปเบิด เอา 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 บาดนี้ เอา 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 บาดนี้ ว้าย ช่วยด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วหนึ่ง ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับเนาะ ถ้าใผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับเนาะ และหวังว่าคลิปหน้าผมสิมีเกมอีหยังสนุกๆให้ทุกคนได้เบิ่งอีก ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับเนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้ผมก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ผมคิดว่าด่านเนี่ยผมเล่นจั่งใดผมก็ผ่านอยู่แล้วครับทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย